สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันเหมือนเดิมในทุกเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม ก็จะไม่พลาดข่าวที่เรานำมาฝากกันนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมฮะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา แล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลยูโรนะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับใครกำลังที่มองหารถยนต์ครับ กับ Suzuki Easy Drive ครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณครับ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับ ก็โปรโมชั่นนี้หมดเขต สามสิบ มิถุนายนนี้ใครกำลังมองหารถยนต์นะครับ เข้าไปได้เลยฮะที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็ไปว่าถึงข่าวเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะ แล้วก็ฟุตบอลยูโรเมื่อวานนี้อังกฤษครับ ก็โอ้โหบุดหวิดมาก เอาชนะทางฝั่งของเซอร์เบียไป หนึ่งศูนย์ ได้จากจูดบิลลิงแฮม เกมน่าเบื่อมากนะฮะ โอ้โห คนด่ากันยับเลยนะครับ อ่ะ ก็ข่าวซื้อขายนะครับ มีรายงานเรื่องรายละเอียดในดีลของเอสเตวาวิลเลียนครับ โดยฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเงินต้นเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรครับ add-on อีก ยี่สิบ ล้านนะฮะ แล้วก็เป็น add-on ที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ อีก ห้า ล้านยูโร เซ็นสัญญากันถึงปี สองพันสามสิบสอง แล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยที่เอสเตวาลเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีในปี สองพันยี่สิบห้า ในบทบาทนักเตะชุดใหญ่ของทีมในทันทีนะครับ ขณะเดียวกันครับ ก็เมื่อวานนี้นะสกายในอิตาเลียรายงานครับบอกว่าโบรย่าเนี่ยมีเกมที่ไม่ดีเท่าไหร่ในเกมกับอิตาลีครับ แมวมองของมิลานเนี่ยอยู่ในสนามเพื่อชมเกมนี้ด้วย และนี่ควรเป็นโอกาสที่ดีครับที่โบรย่าจะแสดงศักยภาพออกมา แต่แมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้หยุดความต้องการของมิลานที่จะปิดดีลเขาให้ได้ครับ เชลซีต้องการดีลแบบปล่อยตัวถาวร อ่า ไม่ ไม่ใช่มิลานนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะในดีลของอามันโดโบรย่านะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์ครับ ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ก่อนเกมที่อังกฤษจะลงสนามนะครับ เขาบอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้ครับ แต่ผมเคยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาก่อนตอนอายุ เก้า ขวบ มันดูไม่ใช่สำหรับผมครับ จนปีต่อมาผมขยับขึ้นไปเล่นตำแหน่งกลางรุก แล้วก็เป็นปีก นอกจากนี้เขายังบอกว่าผมคิดจริงๆนะครับว่าเราสามารถคว้าแชมป์ยูโรได้ครับ พวกเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมประกอบไปด้วยเหล่านักเตะที่ดีที่สุดในโลกผมคิดว่าเรามีโอกาสที่ดีเลย ขณะเดียวกันฮะ เมื่อวานนี้มีรายงานจาก ฟลอเรน เพทเทนเบิร์ก ครับ พูดถึงบาเยิร์นแล้วก็เลวายโควิลนะครับ เขาบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยได้สอบถามเกี่ยวกับเลวายโควิลไปเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่จากสถานการณ์ในตอนนี้เชลซีจะไม่ปล่อยนักเตะออกไป แต่ตัวโควิลเองเนี่ยก็จะไม่ปิดโอกาสครับถ้าบาเยิร์นให้ความสนใจในตัวเขาอย่างจริงจังนะครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะผมว่าสุดท้ายแล้วน่าจะยังอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยืนยันการย้ายทีมอย่างถาวรแบบลับๆเลยฮะแบบเงียบๆเลยของลูอิสฮอลนะครับหลังจากที่พวกเขาจ่ายเงินยี่สิบแปดล้านปอนด์ตามเงื่อนไขในการดึงแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีม ขณะที่ไซมอนฟิลิปครับรายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานักข่าวสายเชลซีครับบอกว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆระหว่างจอห์นดูรันกับเชลซีในตอนนี้การเจรจายังดำเนินต่อไปครับแอสตันวิลล่าต้องการสี่สิบล้านปอนด์ ซึ่งพวกเขาเรียกจำนวนเงิน ต้นที่มันสูงเกินไปครับอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายก็อาจจะหาข้อสรุปร่วมกันได้แต่เชลซีก็จะมองถึงตัวเลือกอื่นๆเช่นกันนะครับ ขณะที่ไซมอนฟิลิปก็รายงานบอกว่าคอนอร์ กัลลาเกอร์และเชลซีเนี่ยจะนั่งพูดคุยถึงทางออกในอนาคตหลังจากจบรายการยูโรครับทุกๆอย่างเป็นไปได้ในตอนนี้นะครับรวมถึงการอยู่ต่อกับเชลซีนะครับ ขณะที่ไซมอนฟิลิปก็รายงานบอกว่าโรม่าเอซีมิลานและหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียครับให้ความสนใจเบอร์โนเบเดชิลโดยเชลซีเนี่ยอาจจะลองรับฟังข้อเสนอดูนะครับก็ไม่แน่นะแม่ถ้า ปล่อยบาเดชิลขึ้นมานี่ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีที่ฟังอยู่น่าจะเฮนะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากไซมอนฟิลิปนะครับเพราะฉะนั้นตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะ ขณะที่เดลี่มิลเลอร์นี่ก็จอมลือนะครับบอกว่าเชลซีจะไม่ยอมรับคำปฏิเสธจากความพยายามในการโน้มน้าวไมเคิลโอลิเซ่และพร้อมที่จะแนบเทรโวชาโลบาหรือโนนี่มาดูเอเก้เป็นส่วนหนึ่งในดีลนะครับ ขณะที่สื่อในอิตาลีครับรายงานอันนี้ลือได้เลยครับบอกว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยชื่นชอบในตัวของริคาโด คาลาฟิโอรีครับกองหลังดาวรุ่งของอิตาลีและได้ส่งแมวมองมาดูฟอร์มนักเตะรายนี้นะครับในเกมที่อิตาลีเอาชนะอัลเบเนียนะครับก็อาจจะชื่นชอบด้วยความเป็นชาติเดียวกันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ขณะที่คอเรียเรเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าเชลซีอาจพิจารณาจะปล่อยลูคาคูครับที่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรในซัมเมอร์นี้ครับแม้จะตกลงค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านยูโรกับนักเตะแล้วก็ตามนะครับก็ประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์แหละที่ตั้งไว้แต่ว่าตอนนี้มันลดลงเหลือไม่กี่อ่าเรียกว่าไม่กี่ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าสื่ออิตาลีจะปั่นนะครับอยากให้ค่าตัวมันถูกนะฮะแต่ดูแล้วเชลซีน่าจะราคานี้ครับยึดไว้เลยฮะสามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับ ขณะเดียวกันอาร์สครับสื่อในสเปนบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการยกระดับทีมอย่างมากในซัมเมอร์นี้ครับและชื่อของยานโอบลักผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดก็กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ทีมตราหมีต้องการขายผู้รักษาประตูทีมชาติสโลเวเนียนายรายนี้ออกจากทีมนะครับซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เชลซีคว้าตัวผู้รักษาประตูรายนี้ไปเฝ้าเสา ขณะเดียวกันฮะสื่ออื่นก็มีรายงานสถิติของคอนอร์ กัลลาเกอร์ครับในเกมกับเซอร์เบียนะฮะ เอ่อเขาบอกกัลลาเกอร์เนี่ยลงเล่น ยี่สิบสี่ นาทีครับเลี้ยงบอลสำเร็จหนึ่งครั้งจ่ายบอลสำเร็จทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับก็สำเร็จหมดเลยฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลบนพื้นชนะสี่ครั้งแล้วก็เรียกฟาวล์ได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับอ่ะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะสำหรับอังกฤษที่เมื่อวานจัดทัพเนี่ยใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะพิกฟอร์ดเป็นประตูเกมรับทิปเปียเกฮีสโตนแล้วก็วอลเกอร์ กลางก็ไรซ์กับเทรนต์นะฮะแนวรุกก็โฟเดนจูดซาก้าแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับก็เกือบตายครับแหมเกือบเสร็จเหมือนกันสำหรับทางฝั่งของเอ่อทีมชาติอังกฤษครับเม็ดเดียวฮะเม็ดเดียวแล้วก็จบเลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเรื่องตลาดซื้อขายก็ยังมีไม่ได้เยอะมากครับมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยลงเตะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตข่าวอื่นๆ ที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับไปติดตามมาได้ในเพจของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับเกี่ยวกับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย ได้สัญญาเรียกว่าต่อเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะ ก็ดูแล้วยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายดูค่อนข้างจะเงียบเหมือนกันมีข่าวเมื่อวานนี้ก็กับแต่เป็นเดอะซันนะรายงานที่ว่ายูเวนตุสเนี่ยจะดึงอาริชาเลมันครับก็แฟนสาวของดักลาสลุยมานะฮะเพื่อให้ดึงดักลาสลุยมาง่ายหน่อยแต่ว่าตีไว้เป็นลือนะฮะนอกจากนี้ก็มีเรื่องเรอัลมาดริดกับฟอร์เดนเวียตครับซึ่งค่าตัวมหาศาลแน่นอนแล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะว่ามาดริดนี่ก็เพิ่งจ่ายในดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้ไปแบบโหดเปิดหีบมากๆนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเรามาลุ้นกันต่อว่าอังกฤษจะไปถึงแชมป์ได้หรือเปล่าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับทีมชาติอังกฤษก็คอมเมนต์มาได้นะครับมาพูดคุยกันนะฮะแล้วเดี๋ยว มีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้แล้วกันนะครับอ่ะเจอใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ